สวัสดีเจ้า วันนี้อันพาทุกคนมาชมบรรยากาศงานขึ้นบ้านใหม่นะเจ้า ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนาะ ตรงหน้าของอันก็จะเป็นครัวสืบชะตานะเจ้า ใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆเนาะ งานแต่งงาน งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่เนาะ จะมีแบบนี้นะเจ้า เป็นประเพณีทางล้านนาเนาะ ส่วนครัวในสตวงเฮานั้นก็คืออ่าทุกอย่างเป็นเครื่องร้อยแปดนะเจ้า จะเป็นข้าวต้มข้าวหนมหมากเมี่ยงโมลีดอกไม้ธูปเทียน หรือว่าของอื่นๆก็ต้องแปดร้อยชิ้นนะอยู่ในสตวงเนาะ อันนี้ก็อ่าครัวสืบชะตาก็มีบะป๊าวนะเจ้า มีฟักมีแฟงเนาะ เป็นเส้นเป็นสายเนี่ยก็เป็นหมากเป็นพลูนะเจ้า ร้อยแปดชิ้นนะเจ้าว่าเรียงรายกันนี้นะคะ โอ้งานละเอียดนะเจ้า อันนี้ก็ฟักก็แฟงนะ ส่วนไม้กำนะจะไม้ง่ามอันเนี้ยก็ร้อยแปดอันนะเจ้า เครื่องสืบชะตานี่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ร้อยแปดชิ้นนะเจ้า ทุกอย่างเลยนะของในนี้เนาะ และทุกอย่างก็เป็นของมงคลชื่อมงคลหมดนะเจ้า มีกล้วยมีอ้อยเนาะ ไม้งามหมู่เฮาเนี่ยก็จะเป็นไม้ขนุนไม้ต้นวาสนานะเจ้า ไม้โชคนะเจ้า คือไม้แบบชื่อมงคลหมดเลยเนาะ อันนี้เป็นฮ้องว่าครัวสืบชะตานะเจ้า ส่วนอันนี้ก็เป็นสตวงเนาะ น่าจะเป็นเครื่องห้านะเจ้า อ่าอาจจะใช้ขึ้นเตาตังสีหรือว่าใช้สูตรใช้ถอนก็ได้นะเจ้า อันนี้ก็เป็นครัวสังฆภัณฑ์นะเจ้า ก็อ่าถวายพระสงฆ์แล้วก็พระพุทธเจ้า อ่าวางเรียงรายดอกไม้ก็ใช้ดอกไม้สดนะเจ้า ใช้ดอกไม้ใบเตยนะเจ้า อันนั่งพับช่วยอยู่ครึ่งวันนะเจ้า <laughs> เป็นงานฝีมือนะเจ้า ไม่น่าเชื่อว่าทำได้นะเนี่ย อันนี้ก็เป็นขันผูกมือนะเจ้า อ่าก็คือบายศรีเฮานี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขันฝ้ายนะเจ้าขันเอาไว้ผูกข้อแขนเนาะ อันนี้ก็เป็นครัวอาถวายเพลพระนะเจ้ากับข้าวกับป่าเนาะ ส่วนเทียนตรงนี้นะเจ้าจะจุดตอนที่เราสวดพุทธมนต์นะเจ้า อันนี้ก็ร้อยแปดเล่มนะเจ้าอยู่ในถาดนี้เนาะ ต้องจุดให้ครบหมดทุกเล่มนะเจ้า อันนี้ก็เครื่องไอ้ขึ้นงานขึ้นบ้านใหม่นะเจ้า อันนี้ก็งานก็ใกล้เริ่มแล้วเจ้า พระสงฆ์องค์เจ้าก็เริ่มจะทยอยมาเนาะ คนงามๆนะก็อ่าเจ้าของบ้านนะเจ้าเจ้าภาพนะเจ้าก็จัดแจงเนาะ อันนี้ก็อ่าประเพณีตั้งเหนือนะเจ้าก็อ่าญาติพี่น้องก็มาช่วยงานนะเจ้า อ่าแล้วก็ตรงกลางนะเจ้าที่ตรงเบาะนั่นน่ะเจ้าภาพก็มีกี่คนน่ะในบ้านนี่มีกี่คนก็ต้องไปอยู่ในนั้นหมดนะเจ้า ก็จะมีสายสิญจน์เนาะพันตรงรอบหัวนะเจ้า อันนี้ค่ะ ก็มีน้านะคะ แล้วก็ลูกหลานก็อยู่ในนั้นนะคะอ่าก็เดี๋ยวก็จะเป็นพิธีสงฆ์นะเจ้า แล้วก็สวดพุทธมนต์เนาะ ก็สวดพุทธมนต์รับศีลรับพรเสร็จเรียบร้อยก็เป็นเสร็จในพิธี อันนี้พิธีเพิ่งเริ่มนะเจ้า อันนี้ก็คือจุดเทียนนะจ๊ะบูชาพระรัตนตรัยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นพิธีสวดทางสงฆ์แล้วก็ตามด้วยสวดพุทธมนต์นะคะ แล้วก็พรมน้ำมนต์นะเจ้า อันนี้พิธีเริ่มแล้วเจ้า รับศีลรับพรด้วยกันเนาะ อันนี้งานไอ้ขึ้นบ้านใหม่แบบทางล้านนาก็จะประมาณเนี้ยเจ้า เสร็จจากพิธีทางสงฆ์เรียบร้อยแล้วก็มาถึงพิธีทางฆราวาสนะเจ้า อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่นะเจ้า ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาผูกข้อไม้ข้อมือให้เจ้าภาพนะเจ้า ส่วนอันเป็นเด็กน้อยนะเจ้าบ่มัดเนาะ <laughs> มาช่วยงานเฉยๆนะเจ้า แล้วก็มาชมบรรยากาศด้วยเนาะ มาร่วมงานเฉยๆนะเจ้า อันนี้ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านเฮานะเจ้า ก็เสร็จจากตรงนี้ก็ คนละมุมนะเจ้า ตามอัธยาศัยนะเจ้า <laughs> สังสรรค์ตามอัธยาศัยนะเจ้า ก็งานขึ้นบ้านใหม่ก็วันค่ำแหละเจ้า ตั้งแต่เช้ายันมืดเนาะ อ่า ถ้าญาติพี่น้องหลายก็ล้างผามแหมวันหนึ่งนะเจ้า